ให้พ่อแม่พี่น้องนี่เห็นตีนเห็นขา
ลกเลยแล้วพอเนี่ยปึ๊ดเลยแล้วนะ
นี่อันดีๆเว้ยบ่ได้กีบ
โอ้ยแต่ดอกงามๆได้พุ่นนะสุบลบอยู่ในในพุ่นละครับ ย้ายมาแถวนี้แหละครับพี่น้องพุ่นนะ เออมันเอาที่หลังมันมันหก
สวัสดีค่ะอ่ะใบใหม่บ้าง
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับมาเก็บเห็ดนำพ่อน้อยเด้อครับนี่ นี่ได้หลุนแยงพี่น้องเบิ่งเลย
เก็บจ้าเก็บ
ต่ำๆเด้
มันคือก็เป็นสีดำ
แต่ว่า
เนาะ เห็ดปวกคือเป็น
มันอยู่หลายมองแล้วได้รีบเก็บจักหน่อยเด้เพราะมันแดดกะฮ้อนละ
พ่อเปลี่ยนเสียมนะ พ่อเปลี่ยนเสียมนะ
อย่ามันเท่าก้อนสมพูนบานพะเนยเนี่ย
นี่ครับเต็มเลยครับผม
ข้างหลังก็มีได้ลูก เอาละจิ้มเลยได้บานนี่
โอ้ย
มาเด้อพี่น้องครับ รุ่นนี้มีมันลกเอาเลยก็ได้บ่ลูกคือเป็น
แม่นค่ะ
มันรกง่ายบ่ครับ
โอ้ยหมดเท่านั้นฮันโอ้ยลกเลยรุ่นนี้ พูดอ่ะเงินหมดทั้งหลักทั้งโคน
โอ้
เกิดอีกแล้วครับพี่น้อง คันฝนมาก็เกิดเราได้เห็ด
ครับ ฝนมา
ลกเลยลูกบานนี้
หลายอยู่บ่ครับพ่อพ่อพ่อเจอ
นี่เด้
บ่อยหลายจุดได้ลูกสี่ห้าหกมองหนพอเห็น
ไว้ไหมครับ ป๊าดโถ
ก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่แนวนี้ล่ะ
ครับ
อันนึงก็อยู่หกหกมันนั้นยังค่อยมาทางเอาที่หลังมองหก
ครับ
ดอกเห็ดทั้งหมดได้ลูก
มันคือออกเป็นสีเทาๆจั่งซี้เนาะครับ
ห่วยมันเห็ดอันอ้อ เด้อตามคมตามที่ทึบได้ลูกมัน
ครับ
นี่แหละเห็ดแสบแม่ปังวะ
เห็ดแซ่บ
เออเราว่าดอกสีมุมๆนะแกงหวาน
เห็ดปวก
เห็ดปวกดำ
ลกเอาเลยลูกที่ต้องจิ้มก็ได้ เธอเธอเงามันพุดพุดกันเลย
ออกอีหลีว่ะ
พอเก็บไปได้อยู่พี่
เอาเลยครับพ่อ
เออ เพราะมันหลายจุดอยู่เพราะเราพาไปเก็บอีก
โหนะเต็มเลยครับโอ้ย
น้ำใบไม้ไผ่
เอ้า เนี่ยบ่เห็นตัวนี้ครับ
เอา
พรางตาขั้นเทพดูออกไป นี่ครับ เดี๋ยวเคลียร์ใบไม้ออกงามๆให้พ่อแม่พี่น้องนี่เห็นตีนเห็นขา
อ่า ลกเลยแล้วพอเนี่ยปึ๊
เอ้ย
นี่อันดีๆเว้ยบ่ได้กีบ
ดเลยแล้วนะ โอ้สบายไม่ได้จิ้มพี่น้อง พอดินมันอิ่มน้ำฝนแห้งเมื่อวานนี่ละเอาเก็บเอาลูก กดนี่หอย เอาไปทักละ
สวยงาม
ไปพ่อเราพามาเอาชุดนี้ก่อน
ย่างระวังนะทุกคน ค่อยไปค่อยมา
หาไผของตา
พอหน่อยพอไว้ก่อนครับ ป๊าด
ตื่นเต้นจัง
ทางในพอดี
ปื๊ด
เดี๋ยวพ่อเขาเก็บทางในเด้อ
เสียงรถไปเลย หมอบลงหมอบลง
เราได้เปิ้ลอยู่ปะ อันนี้ห้องไอ้เปิ้ลมาเก็บนำ
ผู้ใดใส่ก็อย่า อุ๊ยตำรถง่ายเนาะค่ะ
ลกง่ายบ่ใช่
มาแย่งครับพี่น้องเบิ่งในลูกทางนี้ก็ได้
อ่ะ
แล้วพ่อกับเราเก็บมันทกส่งละเฮามาเนี่ยเอาถือไว้ในเด้อดอกนี้
อ่ะ เอาว่าสิเอากล้องให้พ่อ
จะให้พี่น้องเห็นมองหลายๆเออแต่มันเป็นอุโมงค์อยู่
เอากล้องเอากล้องให้พ่อเขาไปแย่ง
ครับแล้วแย่งพี่น้องเบิ่งกันเด้อครับ ดอกเห็ดครับพี่น้อง นี่แต่ดอกงามๆได้คนนะซุบลบอยู่ในในแล้วครับ ย้ายมาแถวนี้แหละครับพี่น้องคนนะ
ไม่จำถือให้ครับพอพอเก็บได้เลยครับ
บอก <laughs> เมื่อวานนี่พ่อก็เห็นงูเห่าเห่านี่ละ ตรงนี้เลยได้เสืองนี้เลย
ว้าย
พอมาเยี่ยมครั้งแรกมันมีท่านได้เกิดเมื่อวานนี่มาเห็นงูเห่าจุดนี้แหละพอย่างหัวหันดังแซดแซด ที่ใดพ่อก็เลยมีเยอะบนนำก็ได้ <laughs> แต่พ่อก็ทิ้งหาอยู่แล้วมันก็คงเรามีอยู่แล้วคนเข้ามาแล้ว
รอให้ยาว
<laughs> เก็บกันเด้อพี่น้อง
ไม่ต้องเท่านี้จะเก็บเลย
ครับ อ้าวลกง่ายอีหลีครับ
ไม่ใช่เลย ถือของมือนั่นเดี๋ยว
โอ้ยอยากไปเก็บมากกว่า
มันบักของแท้อยู่แถวนี้บ่ติครับโอ้สามดอก ทางนี้พ่อน้อยก็เก็บไปเรื่อยๆครับผม
มีได้จิ้มเนี่ยกับพี่น้องลกเอาเลยฮะนะมันคล้ายๆก็มันลอยอยู่นะเลยล่ะนะ
ครับ
มันออกแบบลอยๆแต่ว่าใครแต่ว่ามันมีท่านที่เท่าครับพี่น้องนี่แหละ
อ่าจุ่ม จุ่มนี่อย่างคักเลยครับ
พี่นะโอ้ดอกเห็ดเป็นแต่อ่อนบ่ครับพี่น้องมาเก็บน้ำเดียวเด้อ แฟนครับสุมองสุบอน โอ้ยพุ่นนะไปตอนสอนเดี๋ยวพ่อเสื้อกระยังก่อนเด้อ
ครับพ่อ
เต็มมือแล้ว
สิบ่ได้
มันมีพ่อได้แกงอยู่บ่
กลับบ้านบ่กลับบ้านเอาเห็ด
เออเอาไปส่ง
ไปสู่ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยบ่น้อ
พ่อรุ่นแม่ตูกินตัวลูก
คือคักคือแหน่แท้เห็ดออกครับ ทางพู้นบ่ได้มาหาเก็บแบบนี้ได้ง่ายๆเด้ครับเพราะ
เป็นแต่จะอ่อนอีดีเด้เนาะ
มันบ่มีหม้องบ่มีแหล่งบ่มี
ไม่ค่อยได้ป่าบ่ลูกนี่ก็ป่าเอาเนาะไอ้แง่เนี่ยนี่ละมันหาเกิดมันมีเสือพื้นที่
แม่นครับพ่อ ป่า ป่าเอาเหยาะแหยะอยู่แต่ว่ามันก็ออกแบบ
แถวนี้มันเป็นเสือเฮ็ด
โอ้ออกหลายมากเลยครับ
ปีกายนี่ก็อ้อนี่แหละครับพี่น้องมองเก่านี่ละ
พี่น้องเอ้ย ระวังสาย
แต่ว่าสายตาก็ซิ่งหา
สิ่ง
อันต
ดีๆเด้อครับพี่น้องเอ้ยได้บ่
เออเพิ่นกะละมีก้ามาคือเนาะเพิ่นก็ไปพอเพิ่นละครับเมื่อวานนี่พ่อน้อยบนเฮามาหาเฮ็ดละมาจอบเบิ่งว่ามันฮ้อนเอาคือเป็นแต่เกิดแท้
โอ้
มาเห็นงูเห่างูโหโปะครับตัวซ้ำดำเสียมนี่ละ
ปาดอีหลีเด้ครับ
แม่น โอ้มันก็ค่อยลอยต่อหน้าพ่อไปได้พ่อก็ยืนซ้อมเบิ่งมันก็รีบเข้าป่านี่ละ
โอ้ย
เอาไปทางเพื่อทางมันสิดอก
ทางไปทางมันเด้อ
ฮะ เดี๋ยวเยี่ยมหากันเด้อลูกถ้ามันได้อยู่แถวในใน
จุ่มสองครับ
มดละทางป่ะ โอ้ป่านั้น นี่ครับ
ใช่ครับพ่อ
ถือ ถือกระยังลูกเดี๋ยวพ่อเราพามนมัน
เอาหมวกทิ้งไว้นี่ก่อน
แม่มันสอนมาไป อุ้ยบักแข้ง
พ่อน้อยเข้าไปเบิ่งข้างในครับแต่ว่า มันมีจุ่มหนึ่งอยู่นี่ครับ
มันหกขนาดได้หาเด็กไปทางค่อยไล่เข้าไปคืน
โอ้ย คอยเบิ่งคอยแย่งเด้อครับ ของเทียกากิเลน
อืม
เนาะ
เราอาจสิมาส่งสัญญาณว่าเห็ดสิออกเด้อมื้ออื่น
เห็ดออกแล้วเห็ดออกแล้วดีมาเก็บเอาเด้อ
อืม
เริ่มสิเฒ่าแล้วครับเห็ดนี่ เก็บซอยหมูมันกันนะ เก็บง่ายอยู่ครับ
อืม อืมไปจั่งสิเนี่ย มันเดี๋ยวเห็นยากเนาะ มันดำ
ไม่ผู้เกิดว่ะ
เกิดเป็นหม่องเป็นหม่องอีหลีตัวนี้เนาะครับเนาะ
มันมีอีกจุ่มนึงอยู่ในในเขาไปอีกเด้อลูกเด้อเด็กพอปีทางไว้
ครับ
ต้องเก็บเอาให้
มันหกขนาด
เอาไปใส่
ลกก็เลยลูกลกง่ายอยู่ดึกปุ๊ดเลย เอ๊ะจุ่มนึง
จุ่มน้ำหนองทรายนี่ก็คักขนาดนี้ครับ
เป็นเห็ดหุ่นละ
เห็ดหลา
<laughs> เกิดหุ่นลาลูก
เกิดสาก็มู
เฮ็ดน้ำแกงบ่
ทางนี้สิมีน้ำแกงไหลมาบ่ครับ
<laughs> อันเห็ดออกแล้วมีน้ำแกงบ่ลูก
บ่มันบ่แม่นว่ามานำน้ำแกงเลยแต่หมายถึงว่ายามน้ำแกงขึ้นแหม
เป็นฤดู เดี๋ยวตามฤดูเห็ด
แล้วมั้ง
เออเคยได้ยินนั่น สาวผู้ไทย Channel เพิ่นว่าแหม
แต่เคยได้ยินผู้เฒ่าคนเว้าอยู่คือลูกเว้า
เห็ดน้ำแกงเห็ดน้ำหมาก
โอ้คืองามแท้
ทรายทรายแต่เอายังบ่เอามันหมดอยู่ครับดอกงามๆอยู่หั่น
ใช่
นี่เด้ลูกขึ้นมา
นะครับ
<laughs> เราจะนึกว่าเก็บหมดละไม่ได้เหลียวหลังเบิ้ง เดี๋ยวเรามาเบิ้งทางนี้ทาด้วย
เห็นดอกงามๆเลยสิให้ทรายเก็บครับ
โอ้โหโหมกไว้เจอ เน็ตอยู่
อยู่นำทรายหั้นล่ะ
อืม
ใส่หมวกก็บ่ได้หนามไผ่กัวหัว เก็บง่ายเก็บง่าย แต่ว่ารกจักหน่อยจ้ะ
หกจะหน่อย <laughs>
ม่วนหลาย มักหลาย
ย่างระวังเลยได้อเพิ่น
เดี๋ยว
ไปใช่ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
วนมาลูก หันเด้อสอนนะ
ใส่ครับพ่อ
โอ้โฮ จะได้แตะ
ใส่ครับใส่
หั้นน่ะ
อู้ยมีหอดเห็ดอันเหยื่อไผ่ครับ
เดี๋ยวพ่อเราเบิ่งต้นนี้เด้อบัด
เฮ็ดจั่งใดยังเราเก็บได้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
บนเขาได้อยู่ดอกลูกมันเป็นเคยไหมฝรั่งไงสู้
โอเค
หยิบงอไปเลย อือ
ลุยมากเลยอะ
ใส่ใส่บอกกัน บอกกัน
มันดีดแต่ใจกันเลย
พอแล้วจำนะพอแล้วเข้ามา
เอาเลยเอาเลยครับ
อ้าว
เป็นยังไงเพื่อน
ฮะ
คือเงียบมีใส่หมวยแต่รอบนี้
อ้าว ตั้งใจเก็บ
ตั้งใจเก็บ <laughs> เพื่อนได้เก็บตอนสอบแบบจู้ใจแล้วเลยครับพี่น้อง
อย่าพูดมาก โอ้ ไปเก็บผู้เดียวเมื่อยว่าซั้น ปกติมีเฒ่าพ่อช่วยจิ้ม
นี่บ่ตายโอ้คนเดียว
เออ อันนี้ดีเว้ยบ่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มดึงเลยเลยดินมันซุยนะพร้อมแล้วใช่
แม่นจ้ะ เป็นตาปลูกผักงามเนาะ หมดแล้ว
เต็มนี่เลยครับ วางเลยครับ ไป ข้ามหลังไม้ไปเรื่อยๆครับ ตามภาพไป
หอนไง
หอมต้นหัวเสือครับ คือหกแต่ละไส้ไส้ใส่ใส่รองเท้าบูทมาบ่ล่ะ
กระโดดน่ะ
มาเทนี่ไปน้ำ
นี่บ่ค่ะ ก็ล่ะ
แล้วก็หาไปให้กับนี่กันก็ได้แล้วก็ เดี๋ยวมันก็ไพ่แต่กับเมื่อ
อ๋อ
เป็นยังไงไส้ความรู้สึกครับ
ดี
<laughs> ใส่เอาเห็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับได้หลายส่ำใดแล้วปาโถเก็บข้าวเดียวเด้นี่ครับพี่น้อง
ถ้าเฮ็ดคลิปในแต่ละมื้อทรายรู้สึกดีตลอดเวลาจ้ะ
ได้ ได้ ได้ซ้ำตอนเช้าที่เราไปเก็บเนาะทราย
อุ๊ย มื้อเช้าได้หลายกว่า
แต่ว่าใช้เวลาโดน
มันบ่ดอกใหญ่ส่ำ
แต่ว่านี่ใช้เวลาแป๊บเดียวครับผม
เพราะว่าเก็บช่วย
ตอนนี้พ่อน้อยพู้นครับ
โอ้
ย่างไปจุดนั้นจุดนี้จุดนี้เบิ่งหาเบิ่งเห็ดอยู่ครับ ยัง บ่ทันได้พ้อติครับพ่อ
มีเห็นลูก
ครับ
นี่จ้ำมีจั่ง
เบิดเท่านั้นบ่
ป่าที่สมบูรณ์แบบ
ใส่ครับใส่ จอมปลวก นี่เนาะเห็ดปลวกก็เกิดนำจอมปลวกบ่ครับใส่
จ้ะ
นี่ครับจอมปลวก จุ่มสุดท้ายแล้วเด้ครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ แต่ดอกงามๆพี่น้องแต่มันอยู่เลิกจังหน่อย มื้ออื่นมันน่าจะออกต่อไปอีกได้ลูกเนี่ย
งาม แม่นบ่ครับพ่อ
พุ่นน่ะทำเบื่อไผ่อยู่พุ่นกับแม่เนี่ยมันละจกได้บ่เนาะคือเลิกแท้
ป๊าดพุ่นครับ ต้องระวังจักหน่อยครับ
โอ้โอ้โอ้ไม่ไผ่หักทับสิเนาะ
อื้ออย่าหา
ทับดอกเฮ็ดสิเนาะพุ่นน่ะโอ้โห พุ่นน่ะพี่น้อง เห็นบ่บุล่ะ
เห็นอยู่ครับพ่อ
พอกะเด้ขึ้นล้ำขึ้นไปดิมันอยู่หกเลย
ครับ
เอ็นเอาเลยเนาะ มันเกิดแนวนี้
นี่ครับพี่น้อง
ก็ยังดีได้มาเห็นก่อนพอมื้อแดงนี่เท่าที่มดเลยนี่
ว่าซั่น ครับ
เพราะว่ามันจะเท้งแล้วนี่ก็ได้ที่แรกว่าเรามีมาเบิ่งนะพี่น้องเพราะถ้ามันเกิดถึงเนาะ
พ่อครับ
เฮ้ย
หม้องนี้ยังมีอีกอยู่เดะครับนี่ครับพ่อ
ยังอยู่พอเอาอันคือคือยันที่โคม
เนาะครับ โอ้เต็มมือ
เอาเสียมสลวนแล้ว
เต็มมือพ่อน้อยเลยครับ
เดี๋ยวเห็นอยู่เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอาพอ
เออกล่องนี่บ่ลูก
เด้ออู้สวยสวย
อึ๊บ สวยบ่ เออเนี่ย พุ่นบ่ลูกในในพุ่นบ่
โอ้มือ มือพ่อเลือดออกเลยครับ
เออกระยาเนาะเล็กๆน้อยๆ เป็นธรรมดา
ธรรมดาหาอยู่หากิน
อืม
หูน้อยๆผุนละพอเอ้ย
เห็นมันหาแล้วละถึงพุ่นนะพอเลี้ยวไปเห็นเยอะ
ถึงบ่ครับพ่อ
เดี๋ยวเบิ่งกระจกลองเบิ่งห้อง
พอเสียมบ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เหมียวมันมีที่ใช้เสียมเลยได้ลูกว่าแต่จุดยื้อถึงก็คือได้เลย
ส่วนออกมาเนาะ
ฮึบ ฮึบ
อือหือ
อื้อฮืออื้อฮือ
นี่
อื้อฮือ
ดอกนึงจะพวกอีกสามสี่พอหรอมีว่าแต่ดอกนึงเราไปจกทางเทิงทางเทิงพุ่นบ่นี่
พอน้ำน้ำน้ำพอยังได้สนิ
ทาง
เออต้องบอกว่าได้เด้อพี่นี่ไส
น่าว่าตัว
ใส่ใส่เอากล้องไปนะใส่
อ้าว
เอาเอากล้องมาตามมา
ถอยถอยออก กดให้หลังให้พ่อนี่
ที่มาจ่าเจ้าว่า จะถามสูตรน้ำน้ำอ้อยก็ได้ตัวเป็นไดก็ได้หมานลูกกัน
เศร้าเศร้าอย่าบอกเรื่องเอาลูก เอาเปิดกล่อง <laughs> อุ้ยกลับมาแล้วได้จ้าพี่น้อง
โคกเก่าบ่ลูก
รวดเร็วทันใจได้มื้อนี้
โอ้ มันนี่ก็เก็บด่วนแต่ค่ะ
หลายครับอยู่เดะครับ
ต้นใดนี่แม่คือดำแต่
อันนี้เขาเอิ้น
อันนี้ละพันแซ่บนะ
อันนี้เห็ดปวกดำบ่นี่ครับแม่
หวานบ่
แมนเห็ดปวกหลังดำ
ดำแม่นบ่ครับนี่ เห็ดปวกหลังดำแต่ว่ามันแต่ว่ามันเป็นแบบที่มันบานแล้วนะครับเนาะ
หนูว่ามัก
นั่นแหละ
คันแม่นตอนที่มันเป็นจีจีอยู่นี่ต้องคิดว่าโอ้
อุ้ยตอนมันจีเนาะมันสิคูมุกค่ะเฮาหาบ่เห็นดอกไอ้ตังของมันจี
แสดงว่าของดีหายากอาซ่ายกขึ้นเด้อครับ
เอาแม่ยกอ่ะ
เห็ดปวกหางดำคืออ้ายนั่นเด้จ้ะหลังดำ
คือจั่งหมู่ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยไปพ้อนั่นบ่ครับแม่ครับ
แม่น
โอ
อันนี้แล้วเขาเอิ้นเห็ดปวกหลังดำ
้ เห็ดปวกที่แซ่บที่สุดเลยตั่วคันว่าจั่งซั้นครับ
กดไลค์กดแชร์ให้เฮ็ดแหน่เด้อจ้า
ให้มันออกอย่างนี้เด้อจ้า
เก็บเห็ดรอบที่สองของปีจ้ะแต่ว่าทรายก็บ่รู้ว่าสิได้เก็บอีกจักเทื่อหรือว่าเทื่อนี้สิหมดเด้อจ้ะ เพราะเพื่อไปหาเห็นอีกในโคกต่อๆไป
พอหน่อยเด้
สำหรับมื้อนี้ก็พ่อน้อยเลาสิออกเดินทางต่อ
<laughs> เราสิ เปิดฝากลางอีกบ่ใช่
เลา เออเลาว่าหาเห็นพอจั่งสิโทรเอิ้นเอาคลิปนี้ก็ปิดไว้ก่อนเนาะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะขูดพี่น้อง
หนุ่มแกร็บ
ขอบคุณครับ
<chuckles>